ทองคำไทยทองคำเทศขยับกรอบแคบ รอดูตัวเลข GDP และ PCE ในสัปดาห์นี้ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พุธที่ 28 กุมภาพันธ์ GoldAround เราก็ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับ ช่วงนี้ราคาทองคำก็ยังเคลื่อนไหวไปไหนได้ไม่ไกลนะครับ ขยับกันเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าปัจจัยใหม่ๆยังเข้ามาก็ยังคงมีอยู่ในจำกัดเลยนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูในช่วงวันนี้พรุ่งนี้รวมถึงสัปดาห์หน้านะครับ ที่จะมีตัวเลขการจ้างงานอาจทำให้ราคาทองคำขยับเคลื่อนไหวกันอีกรอบหนึ่งนะครับเรามาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันลดลงไป 50 บาทนะครับราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 อยู่ที่ 34,500 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 34,400 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 35,000 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 33,776 บาท 48 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 35.86 บาทต่อดอลลาร์นะครับเงินบาทเช้านี้ก็เปิดตลาดทรงตัวจากปิดตลาดวันนี้นะครับโดยเงินบาทเคลื่อนไหวค่อนข้างนิ่งๆนะครับไม่มีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาคาดว่าวันนี้เงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบ 35.80 ถึง 36.00 บาทต่อดอลลาร์นะครับด้าน SCD Gold มองว่าราคาทองคำไทยยังคงเคลื่อนไหว sideway ในกรอบแคบนะครับจากการที่เงินบาทก็ยังคงเคลื่อนไหว sideway แล้วก็ไม่แข็งค่าลงไปยังกรอบ 35.78 ถึง 35.70 บาทต่อดอลลาร์แต่ทองคำไทยก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงหลังราคาทองคำ gold spot ได้ขึ้นไปทดสอบแนวต้านใหญ่ที่ 2,040 ดอลลาร์ไปแล้ว แล้วก็ dollar index ก็เริ่มส่งสัญญาณการ bottom ในกรอบ 103.7 ถึง 103.8 ทำให้ราคา gold spot เสี่ยงจะมีการปรับฐานลงมายังกรอบ 2,025 ถึง 2,020 ดอลลาร์หากหลุด 2,020 ดอลลาร์ลงไปก็อาจจะลงไปแถว 2,010 ถึง 2,005 ดอลลาร์ทำให้ราคาทองคำไทยได้รับปัจจัยลบแล้วก็ปัจจัยบวกไปพร้อมกันนะครับกลยุทธ์การลงทุนทองคำไทยก็ยังคงเล่นสั้นแบบขึ้นขายลงซื้อนะครับหากไม่หลุดกรอบ 34,400 ถึง 34,320 บาท ยังสามารถย่อซื้อสะสมได้แล้วก็ขายในกรอบ 34,600 ถึง 34,750 บาท โดยทองไทยมีแนวรับที่ 34,300 แล้วก็ 34,200 ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 34,480 แล้วก็ 34,580 บาทเราไปดูราคา gold spot เมื่อวานนี้นะครับปิดปรับตัวลงไปเพียง 1 ดอลลาร์นะครับปิดตลาดที่ 2,030 ดอลลาร์ทั้งนี้ราคา gold spot ได้ปรับตัวขึ้นทดสอบ 2,040 ดอลลาร์นะครับก่อนจะเกิดแรงเทขายออกมาโดยปัจจัยมาจากยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนเดือนมกราคมหดตัวมากสุดตั้งแต่เดือนเมษายนปี 63 นะครับและก็ดัชนีความเชื่อมั่นบริโภคเดือนกุมภาพันธ์โดย Conference Board ก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์คืนนี้ยังต้องจับตาการประกาศตัวเลข GDP ไตรมาส 4 ประมาณการครั้งที่ 2 ของสหรัฐนะครับตลาดคาดว่าจะขยายตัว 3.3% จากประมาณการครั้งก่อนอยู่ที่ 3.3% เท่ากันนะครับโดย Shining Gold มองว่าดูเหมือนราคา gold spot พยายามทำยื้อ rebound นะครับสลับแรงขายก่อนถึงแนวต้านสำคัญซึ่งจุดเปลี่ยนเทรนอยู่ที่ประมาณ 2,048 ดอลลาร์ขณะที่ปัจจัยบวกก็ยังมีเข้ามาประปรายพอๆกับปัจจัยลบนะครับเช่นตลาดอาจมีความกังวลเล็กน้อยต่อความเสี่ยงที่สหรัฐอาจถูกปิดหน่วยงานบางส่วนหากไม่สามารถเจรจาอนุมัติร่างกฎหมายใช้จ่ายให้ทันก่อนวันที่ 1 มีนาคมนะครับขณะที่นายโบแมนผู้ว่าการเฟดก็ย้ำว่าอัตราเงินเฟ้อยังสามารถลดลงได้ต่อนะครับท่ามกลางดอกเบี้ยคงตัวในปัจจุบันนี้และก็ยังเร็วเกินไปที่จะลดอัตราดอกเบี้ยในตอนนี้นะครับซึ่งทั้งสองปัจจัยเป็นเพียงความกังวลของตลาดจากความคาดหวังเท่านั้นนะครับและก็ยังสามารถเปลี่ยนไปมาได้จึงส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคา gold spot ให้ทำให้ขึ้นลงสลับไปมาแบบไม่หนักแน่นนะครับกลยุทธ์การลงทุนทางชนิโกแนะนำว่าหากราคา gold spot rebound ขึ้นมาก็ให้ open short ที่ 2,038 หรือว่า 2,042 จุดใดจุดหนึ่งนะครับแล้วก็เผื่อถัวเฉลี่ยที่ 2,048 ถึง 2,050 ดอลลาร์มีแนวรับที่ 2026 2022 2018 มีจุด stop loss ที่ 2,055 ดอลลาร์ขณะที่ออสซิลิสมองในเชิงเทคนิคว่าภาพรวมใหญ่ราคา gold spot ใน time frame day ยังเป็นขาลงนะครับขณะที่ภาพรวมระยะกลางใน time frame 4 ชั่วโมงยังอยู่ในขาขึ้นครับแท่งเทียนยังสามารถเคลื่อนไหวเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายและเคลื่อนไหวรูปแบบ sideway up นะครับการย่อซื้อยังคงได้เปรียบตลาดโดยมีเป้าหมายที่ระดับ 2,040 ดอลลาร์ส่วนแนวรับอยู่แถว 2,030 2,025 แล้วก็ 2,020 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,040 แล้วก็ 2,045 ดอลลาร์ด้านโฮซิงเฮงมองว่าสัญญาณทางเทคนิคของราคา gold spot ในราย 2-4 ชั่วโมงสัญญาณอ่อนตัวลงนะครับโดย MACD ต่ำกว่า 0 และก็ MACD ก็ยังน้อยกว่า Signal Line นะครับคาดว่าราคา gold spot อาจจะปรับตัวลงแบบระยะสั้นแต่คาดว่ายังมีแนวรับบริเวณ 2,020 ถึง 2,025 ดอลลาร์ซึ่งเป็นแนวรับเส้น SMA 20 อาจรับอยู่นะครับทางผู้เซ็งเฮงแนะเก็งกำไรระยะสั้นนะครับหากราคา gold spot ปรับตัวขึ้นมาบริเวณ 2,040 ถึง 2,045 ดอลลาร์แล้วก็ให้เปิดชนะขายโดยให้แนวรับที่ 2025 แล้วก็ 2020 ดอลลาร์นะครับส่วนแนวต้านที่ 2,040 แล้วก็ 2,045 ดอลลาร์มีจุดตัดขาดทุนที่ 2,050 ดอลลาร์ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้แนวรายวันราคา gold spot ที่ 2024 แล้วก็ 2,018 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ 2,043 แล้วก็ 2,049 ดอลลาร์อันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยกับนักวิเคราะห์ของทางอินเตอร์โกกันนะครับมาดูกันว่าในช่วงที่ราคายังเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆเราจะมีกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรกันดีนะครับก่อนจากการต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการดำเนินของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโก bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกจิวเวลรี่จำกัด บริษัท TDC โกจำกัด และก็บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัด ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ